สวัสดีครับ ขอนำผู้ชมมาติดตามการจำลองแมตช์เกมการแข่งขันศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดที่ สิบ ของสัปดาห์ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ยี่สิบหก ที่สนามแอนฟิลด์กันครับ คู่ลิเวอร์พูลเจอกับแอสตันวิลล่าจะเริ่มแข่งขันจริงค่ำคืนของวันเสาร์ที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ซึ่งตรงกับเวลาเช้าตรู่ของบ้านไทยตีสามครับ ไปติดตามการถ่ายทอดสดกันได้ทาง Monomax แล้วก็ เอ ไอ เอช Play ครับ คู่ระหว่างลิเวอร์พูลเจอกับแอสตันวิลล่าสำหรับเกมการบรรยายผ่านเกม FC ยี่สิบห้า ออนไลน์อยู่กับผมปิยภูโสครับ รับหน้าที่บรรยายผ่านเกม FC ยี่สิบหก ครับ ขออภัยครับเมื่อกี้ เกมลิเวอร์พูลเจอกับแอสตันวิลล่าเคยดวลกันมาในฤดูกาลที่ผ่านมาครับ โดยฝั่งลิเวอร์พูลครับทำได้ดีกว่า ชนะได้ หนึ่ง เกมแล้วก็เสมอกัน หนึ่ง เกมที่วิลล่าพาร์ค เกมวันนี้ลิเวอร์พูลกับแอสตันวิลล่าทั้งคู่ก็ยังอยู่อันดับ เจ็ด และอันดับ แปด ครับ โดยที่คะแนนเท่ากันครับลิเวอร์พูลลูกได้เสียดีกว่า ในขณะที่ลิเวอร์พูลครับตอนนี้ก็ยังสับสนอยู่ครับ ผ่านมาแล้ว เจ็ด เกมแพ้ไป หก ครับ โดยเกมที่ชนะคือเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับลิเวอร์พูลลูกทีมของอาร์เนอร์สล็อตวันนี้ต้องชนะสถานเดียวครับ เพื่อกู้ศักดิ์ศรีกลับมาที่สนามแอนฟิลด์แห่งนี้ครับ เอาครับเกมวันนี้หากบรรยายหรือจัดตัวผู้เล่นของทั้งสองทีมผิดขออภัยผู้ชมทุกท่านครับ รับชมเพื่อความบันเทิงและสนุกสนานเท่านั้นครับ ผ่านช่องพากย์ก่อนเกมครับ เพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ดีครับลิเวอร์พูลกับแอสตันวิลล่าลิเวอร์พูลก็ วันนี้ส่งเคอร์เกสโซโบสไลครับ วันนี้มีขวาเป็นแบดลี่ครับ เดี๋ยวสักครู่ line up ของจริงครับจะให้ดูกันครับ อ่าครับมาแล้วครับ line up ฝั่งของเจ้าถิ่น สี่ สอง สาม หนึ่ง วันนี้มีจอร์จี้มามาดัสวิลี่ครับ ขวาเป็นทางด้านคอนเนอร์แบดรี่ซ้ายเป็นมิลอสเคอร์เกส โดยที่เซนเตอร์ครับอิบราฮิมาโคนาเต้คู่กับเฟอร์จิลฟันไดแดนกลางมีซูโบสไลเรอันกาเฟนแบกรวมไปถึงทางด้านโฟเรียนเวสครับ ขวาเป็นโมฮัมเหม็ดซาร่าซ้ายเป็นโคริกาโบ หน้าเป้าวันนี้ชายฮูโกเอคิติเก้ เอาละครับฝั่งของวิลล่าครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับเอลมาริโนมาติเนสขวาเป็นทางด้านแมตติแคทซ้ายเป็นลูกาดีนโดยที่เปาโตเรสคู่กับเอริสคอนซาแดนกลางมีโบเดียกามาร่าแล้วก็โอนาน่าด้านบนใช้ไมกินแล้วก็โรเจอร์หน้าเป้าวันนี้ใช้ทางด้านโอลี่วากินครับ เอาครับเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับนัดที่ สิบ ของสัปดาห์ครับเริ่มครับจากขวาไปซ้ายครับเจ้าถิ่นเคลียร์เริ่มเกมก่อน ต้อง สาม แต้มเท่านั้นครับลิเวอร์พูล มิลอสเคอร์เกส มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ครับสำหรับมิลอสเคอร์เกสผลงานไม่ดีครับ เปาโตเลสให้กับคามาร่า มอร์แกนโรเจอร์ส วิลล่าขยับมาแดนกลางครับคามาร่าให้กับแมตติแคส จอห์นแมกกิน แคสเข้าในที่โอนาน่า ไม่เร่งครับแอสตันวิลล่าคอนซ่า มาติแคส ให้ฝากต่อมาที่คามาร่า มอร์แกนโรเจอร์พาหนีแล้วก็ยกทางขวาบ้างครับเอาครับจอห์นแม็กกินแม็กกินหลุดเดียวเข้าไปแตะแล้วให้ทางด้านโอนาน่าแปลงโอ้โหหนึ่งศูนย์ครับโอ้โหแอสตันวิลล่าบุกมานำลิเวอร์พูลเจ้าถิ่นครับจากโอนาน่าครับโอ้โห โอ้โหแปรยัดเข้านี้ครับจังหวะเขาทำครับโอ้โหแล้ว อย่างที่เรียนไปครับทั้งกลับซ้ายของลิเวอร์พูลอย่างทางด้านมิลอสเคอร์เคส นี่ครับ หลุดมาแล้วก็ยัดไส้ที่โอนาน่า พยายามเซฟด้วยเท้าครับสำหรับโจจี้มามารัสวิลลี่หรือคู่ดูกับแม็กกินแล้วเป็นด้านโอลี่วักกินครับแปะมาแล้วโอนาน่ายัดเลยครับแปะตรงนี้ โอ้โหครับแอสตันวิลล่าบุกมานำลิเวอร์พูลครับ หนึ่งศูนย์ จากโอนาน่า โอ้โหยุ่งเลยครับลิเวอร์พูล สถิติลิเวอร์พูลครับในฤดูกาลนี้หากโดนนำก่อนนี่แพ้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับกลับมานี่ไม่ได้ครับเอาครับเจ้าถิ่น จะทำงานอย่างไรครับกับเกมนี้ โอนาน่า ดูโดดเด่นครับสำหรับโอนาน่า หนึ่งประตูเกมวันนี้ของโอนาน่า โอ้โหแล้วก็ลิเวอร์พูลครับ ครองบอลไม่ได้ครับ เปาโตเลสให้กับลูก้าดิน โรเจอร์ส ซูเปอร์สไลด์ ยังมึนอยู่ครับโอ้โหวันนี้หากลิเวอร์พูลแพ้ในการบรรยายเกมจำลองแมตช์นี้ก็อย่าว่ากันนะครับ ทางด้านแอดมินก็ไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นครับเอาครับดูจังหวะนี้ของคอนเนอร์แบดลี่แบดลี่หาเป้าคือเอคิติเก้ไม่ถึงครับโอ้จังหวะนี้โดนโรเจอร์สมงทิ้งมาก่อน เอาครับลิเวอร์พูลเก็บได้อิบราฮิมาโคนาเต้หนุนขึ้นมาครับ เวียส โมฮัมเหม็ดซาร่าซาร่า เลี้ยงไปทางขวาซาร่าส่งไม่ได้ครับโดนประกบอยู่สอง ฝากต่อมาก็ไม่ถึงซูเปอร์สไลด์โอ้โห โมแกนโรเจอร์ โอ้ดักได้ครับซาร่าจังหวะนี้ส่งไม่ดีครับ เปาโตเลส เกมค่อนข้างจะตื้อๆครับลิเวอร์พูล ก็ มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ไม่พอครับแล้วก็โค้ชอาจจะมีการปรับเปลี่ยนหรือเปล่าเอ้าฮูโกเอกิติเก้โอ้โหยิงไม่ถนัดครับจังหวะนี้แกวอิเกติเก้ นี่ครับ อุไนเอเมรี่ครับ ในการเยือนสำหรับอุไนเอเมรี่ ดวลกันกับลิเวอร์พูลนั้นก็เป็นสถิติที่ค่อนข้างจะไม่ดีครับ ค่อนข้างที่จะชนะ ฝั่งของลิเวอร์พูลยากไปหน่อยครับรวมไปถึงเกมที่อุไนเอเมรี่คุมอาร์เซนอลด้วยครับ โคดี้กักโป กักโปฝากเข้าในครับเอาจังหวะนี้ขาดแล้วครับโอ้โหแล้วตัดได้โอลิเวอร์กินให้บุนเดียบุนเดียยิงไม่ได้ครับติดบล็อกของฟานไดโอ้โห จังหวะของกักโปครับ จ่ายพลาดเข้ากลางครับแล้วโดนบุนเดียตัดได้เกือบเสียหายครับจังหวะนี้ลิเวอร์พูล อิบราฮิมาโคนาเต้ผ่านมาแล้วยี่สิบเจ็ดนาทีครับที่แอนฟิลด์เจ้าถิ่นยังตามอยู่ ศูนย์หนึ่ง คอนเนอร์แบดลี่ ให้กับโคนาเต้ฝากต่อมาที่โซบสไลต้องแก้ไขก่อนครับ บอลอยู่ฝั่งของลิเวอร์พูลโดยแบดลี่ หนึ่งสองครับโซโบสไลครับ โอ้โหขยับไม่ได้ครับโดนเพรสตรงกลางได้ทุกแล้วโดนจี้ครับใส่ครับเอาครับแกะออกมาได้โมฮัมเหม็ดซาร่าซาร่าช้าไปก็โอ้โหซาร่าวันนี้ เสียบอลสำคัญอยู่สองจังหวะครับซาร่า โอลิวักกินก็เสียเหมือนกันครับโดนบังได้แล้วก็เป็นลูกทุ่มของฝั่งลิเวอร์พูลครับโอ้โห มอร์แกนโรเจอร์เดี๋ยวมีภาพช้าให้ดูครับว่า จังหวะเข้าปะทะหนัก เกิดแบบไหนครับ ไปใส่คอนเนอร์แบตลี่ครับโอ้โห ทางสนามอัศจรรย์ของฝั่งเจ้าถิ่นครับแดงเถือกแล้วครับวันนี้ อ่าครับ เสียงเพลงของ You Will Never Walk Alone จะช่วยให้เจ้าถิ่นนั้น ไล่ประตูตีไข่แตกได้หรือเปล่าครับ บอลของแอสตันวิลล่าโอนาน่าให้กับโรเจอร์สอ้าวติดกราเฟนแบกดักได้โอ้โหกราเฟนแบกเพิ่งได้บอลครับโอ้โห ผ่านมาแล้วสามสิบหกนาทีครับกราเฟนแบกเพิ่งขานชื่อ เฟอร์จิลฟานไดค์ เกมเตอร์ครับโซเวอร์สไลน์ เคอร์เกส ไปหน้าไม่ได้ครับเอาขาดอีกแล้วครับโอ้โหเคอร์เกส โอ้จ่ายตรงนี้ไม่ดีครับ เกมจำลองแมตช์นี่มันคล้ายๆกับของจริงนะครับ โอ้ เอาครับ จะแพ้ชนะไม่ว่ากันนะครับผู้ชม มาดูเกมครับยังไงถ้าเกิดเป็นแฟนเดอะค็อปก็เชียร์กันต่อไปครับ เราเคยผ่านช่วงวิกฤตมาแล้วสิบปียี่สิบปีครับ <laughs> ก็ต้องผ่านมันไปให้ได้ครับสำหรับช่วงเลวร้ายที่ผ่านมาครับครับมิลอสเคอร์เกสเอาใจชนต่อครับเกอร์เกสทางซ้ายของเกอร์เกส หักกลับมาที่กาเฟนแบกไหลต่อกักโปกเบิ้ลเร็วที่เกอร์เกสเกอร์เกสโยกมาทางซ้ายว่างมาที่กาเฟนแบกกักโปดีดมาเวียสเวียสเชื่อมมาต่อกักโปยกไปเสาสองแล้วได้เคกลูกนี้โอ้โหของซาร่าโอ้ ตีเสมอจนได้ครับจากโมฮัมเหม็ดซาร่า การต่อบอลริมเส้นของลิเวอร์พูลทางด้านซ้าย แล้วช็อตไปเลยครับ FC ยี่สิบหกโอ้โห นี่ครับเปิดของกักโปแล้วเน่งๆจังหวะนี้ซาร่าเรียบร้อยครับไม่มีธงล้ำหน้าด้วย โอ้โหเทคจังหวะนี้ดีเหลือเกินครับโอ้โหเอลมาริโนมาติเนส ยืนจังงังนะครับโอ้ยอมแพ้ครับจังหวะนี้ เอาครับ เรียกความมั่นใจให้กับตัวเองแล้วก็เพื่อนๆร่วมทีมครับสำหรับโมฮัมเหม็ดซาร่าครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งจากโมฮัมเหม็ดซาร่า นาทีที่สี่สิบห้าก่อนหมดเวลาหนึ่งนาทีครับ ซาร่า ทำให้ทีมลิเวอร์พูลกลับขึ้นสู่เกมครับ ฮูโกเอคิติเก เอคิติเกจะหนีสองไม่ได้ครับผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาของครึ่งแรกครับเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดที่สิบของสัปดาห์ที่สนามแอนฟิลด์ยังเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับกลับมาชมเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกันต่อในครึ่งหลังครับ ขอนำผู้ชมกลับมาที่สนามแอนฟิลด์กันต่อครับมาชมเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดที่สิบของสัปดาห์เป็นการจำลองแมตช์เกมการแข่งขันผ่าน เอฟ ซี ยี่สิบหก ออนไลน์ครับอยู่กับผมปิยพงศ์สงครับผ่านช่องพากย์ก่อนเกมครับรับหน้าที่บรรยายผ่านเกมนี้เกมครึ่งแรกครับลิเวอร์พูลกับแอสตันวิลล่ายังเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับโดยที่แอสตันวิลล่าออกนำก่อนตั้งแต่นาทีที่แปดจากโอนาน่าส่วนลิเวอร์พูลครับตีเสมอได้จากโมฮัมเหม็ดซาลาห์นาทีที่สี่สิบห้าครับ เกมค่อนข้างคุกคีสูสีครับเกมครึ่งแรกเอาครับครึ่งหลังเริ่มมาแค่สี่นาทีครับ สำหรับเกมแข่งขันจริงคู่นี้ก็จะเริ่มขึ้นค่ำคืนของวันเสาร์ที่หนึ่งพฤศจิกายนครับเช้าตรู่ของบ้านไทยคือตีสาม ในวันเช้าตรู่ของบ้านไทยตีสองของพฤศจิกายนครับถ่ายทอดสดทาง โมโนแม็กซ์ แล้วก็ เอ ไอ เอส Play ครับคู่ลิเวอร์พูลกับแอสตันวิลล่า เอาครับชมเกมครึ่งหลังกันต่อครับเจ็ดนาทีผ่านของครึ่งหลังครับซาร่าเอาครับจังหวะนี้ของลูก้าดีนหนีทางด้าน โอ้โห เข้าหนักของโคเนอร์แบดลี่ ผู้สินให้ใบเหลืองครับโอ้โห เหลืองที่สองของเกมครับเป็นฝั่งของเจ้าถิ่นลิเวอร์พูลครับโดยคอนเนอร์แบดลี่ครับ ไปอัดหนักใส่ลูก้าดีนโอ้โห ก่อนหน้านี้ลูก้าดีนก็โดนทางด้านฝั่งโรเจอร์ครับแล้วก็อุนไนเอมิลี่ครับไม่พอใจครับน่าจะมีใบที่มากกว่านี้คือใบแดงครับโอ้จังหวะเข้าหนักของคอนเนอร์แบดลี่ครับ เอาครับเล่นสั้นครับคามาร่าฝากต่อมาที่วักกิน วักกินหาเพื่อนครับตรงกลางมีคามาร่าคามาร่ามีขวาก็ชี้ขอไม่ให้ครับคามาร่า คามาร่าโอ้โหต้องเลี้ยงรอเพื่อนครับไม่เติมครับเพื่อน เพื่อนมองจ้องๆไปขวามีขยับหน่อยอ้าวคามาร่ายังหนีไม่ได้คามาร่าได้ดวลกับมิลอสเคอร์เกสแล้วหักกลับมาที่โรเจอร์โรเจอร์ฝากมาเลียดๆข้างในไม่ถึงโอริวากิน เข้าซองง่ายๆของโจจี้มาบาดัสวิลี่ มิลอสเคอร์เกสเสียบอลครั้งที่สามครับเคอร์เกสโอ้โห เอาครับโอ้โหยิ่งเล่นยิ่งมีเสียงวิจารณ์ก็ตัดบอลได้ครับเอาครับสมบัติสลายเสียบอลบ้าง อูลิพูครับ เสียบอลง่ายๆครับเอาครับดักได้ฮูโก้เอคิติเก้แตะหนีใช้ speed ครับเอคิติเก้เอคิติเก้ข้างหน้ามีเชื่อมเวียดให้เวียดมาต่อเวียดต่อมาที่ทางด้านกาเฟนแบกยิงลูกนี้โอ้โหออกข้างครับกาเฟนแบก โอ้โหเสียหายครับจังหวะนี้ได้โอกาสครับเอาครับบุนเดียครับ ออกใช้ยูทิตชิลมองครับเข้ามาแทนของแอสตันวิลล่า ขยับรายชื่อผู้เล่นสำรองก่อนครับสำหรับแอสตันวิลล่า หนึ่งชั่วโมงสองนาทีผ่านครับยังเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง อย่างที่เรียนกันไปอีกครั้งครับหากวันนี้แพ้ชนะเสมอยังไงก็อย่าว่ากันครับท่านผู้ชมรับชมเพื่อความบันเทิงและสนุกสนานครับเกมการจำลองแมตช์ผ่าน เอฟ ซี ยี่สิบหก ออนไลน์กับผมช่องพากย์ของเกมปิยพงศ์ครับ เอาครับโอลิวาเกนฝากต่อมาที่มอร์แกนโรเจอร์ให้มาที่โอนาน่าโรเจอร์ทางขวาให้ฝากมาที่แบ็กกิน จอห์นแม็กกินขยับหาเพื่อนช่องก็ไม่มีครับโอ้โหหนีก็ไม่ได้ แมตติแคส คาเมราแม็กกินต่อครับไปหน้านะครับหนุนอยู่สองเอาครับแดนกลางยังเคลียร์ได้ให้โรเจอร์มาที่โอนาน่ายกทางซ้ายคอนเนอร์แบดลี่ตวัดมาแดนกลางโอ้โหยังมีซาบัสไลด์ เกือบจะยุ่งครับซาร่าเกี่ยวติดครับ ซาร่ามีเอคิติเกขอ ลิเวอร์พูลก็มีมานั่งสำรองอย่างอเล็กซานเดอร์อิซักรวมไปถึงทางด้านโอ้โหเฟเดโกเกียซ่าครับ ค่ำคืนฟุตบอลคาราบาวครับที่ผ่านมาก็เปิดแอนฟิลด์นี่แหละครับแพ้ให้กับคริสตัลพาเลซศูนย์ประตูต่อสามครับสำหรับลิเวอร์พูล เป็นการแพ้ หก นัดจาก เจ็ด เกมครับสำหรับลิเวอร์พูลครับ โดยเฉพาะถ้วยคาราบาวครับนี่หมดสภาพครับคริสตัลพาเลซ ลิเวอร์พูลสี่เกมมายังไม่ชนะครับรวบรวมไปถึงทางด้านฟุตบอลคอมมูนิตี้ชิลด์รวบรวมไปถึงทางด้านฟุตบอลพรีเมียร์ลีกที่แพ้เกมแรกก็คือแพ้ให้กับคริสตัลพาเลซนี่ครับ เอาครับ กลาสเนอร์ผู้จัดการทีมของคริสตัลพาเลซก็มีข่าวครับตัวเต็งที่ จะมีว่าถ้าเกิดอาร์เนอร์นั้นยังแก้ลำไม่ได้ โอลิเวียร์กลาสเนอร์นั้นอาจจะมาคุมทีมต่ออาร์เนอร์สล็อตก็ได้ครับเอาครับติดตามชม เรื่องราวข่าวสารนี้ต่อไปครับสำหรับลิเวอร์พูล สำหรับเกมนี้เข้าสู่ช่วงสิบนาทีสุดท้ายครับตัดได้ที่เอคิติเก้เอาครับเอคิติเก้หลุดเดียวมาเอคิติเก้ได้ล่อเป้าจริงลูกนี้โอ้โหซ้ายเต็มข้อล่อเต็มแข้งครับฮูโก้เอคิติเก้ สองประตูต่อหนึ่งครับลิเวอร์พูลขึ้นนำแอสตันวิลล่าจากเอคิติเก้ โอ้โหตัดบอลได้ครับครึ่งสนามของเอติเก้หลุดเดียวมากระชากยิงด้วยซ้ายโอ้โห หนีมือของ ประตูแชมป์โลกครับ เอลมาริโนมาติเนสครับ สองประตูต่อหนึ่งจากฮูโกเอคิติเก้นี่ครับ ฟอร์มถ้าเทียบกัน ซาเดเดสระหว่างเอคิติเก้แล้วก็อเล็กซานเดอร์อิซักนี่ ท่านผู้ชมคิดอย่างไรฝากคอมเมนต์มาใต้คลิปทีครับ แต่ในส่วนตัวผมชอบเอคิติเก้มากกว่าครับ แม้จะลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกเป็นซีซั่นแรกครับ ถ้าเทียบของสติหรือฟอร์มหรือการเล่นครับดูสวยงามคล้ายๆละไม้คล้ายกับเทอร์รี่อองรีครับตำนานปืนใหญ่อาร์เซนอลครับเอคิติเก้ ก็ เป็นชาวฝรั่งเศสเหมือนกันครับเอคิติเก้ เอาครับอีกห้านาทีสุดท้ายครับเกมแรกของลิเวอร์พูลครับ จากเจ็ดนัดจะเก็บชัยชนะสามแต้มได้หรือเปล่าครับ นี่ครับต้องเน้นกันครับฟันได้หนีมาได้ครับ หนึ่งสอง กับโซโบสไล สายเคอร์เกสกาเฟนแบก ไม่เล่นครับสามแต้มที่แอนฟิลด์จะทำได้ครับเอาอีเกส <laughs> อีเกสอีกแล้วครับโอ้โหเคอร์เกสโอ้ดีมีมีเพื่อนหนุนครับเคอร์เกส โอ้ถ้าเป็นอาร์เนอร์ต้องเปลี่ยนออกก่อนครับให้โรเบอร์สันครับ ช่วงท้ายเกมแบบนี้อันตรายครับเอาครับ ทดเจ็บของครึ่งหลังสองนาทีครับอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดครับลิเวอร์พูลเคยทำได้ครับห้าเกมของลิเวอร์พูลที่ชนะมาในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกที่ผ่านมาก็นาทีสุดท้ายก็เรียบร้อยครับโอ้โหลิเวอร์พูลเก็บสามแต้มได้สำเร็จโดยการที่เปิดบ้านแอนฟิลด์เอาชนะแอสตันวิลล่าได้สองประตูต่อหนึ่งครับ ดังด้านของวิลล่าได้ประตูขึ้นนำจากโอนาน่าแล้วก็ลิเวอร์พูลมาตีเสมอจากโมฮัมเหม็ดซาลาห์นาทีสี่สิบห้าของครึ่งแรกประตูโทนประตูชัยครึ่งหลังของฮูโก้เอคิติเก้คนนี้ครับนาทีที่แปดสิบครับช่วยให้ลิเวอร์พูลครับเปิดบ้านเอาชนะแอสตันวิลล่า สองหนึ่ง ได้ครับโอ้โหสำหรับวันนี้หากถูกผิดบรรยายผิดจัดตัวผู้เล่นผิดขอไปชมทุกท่านด้วยนะครับรับชมเพื่อความบันเทิงผ่านช่องพากย์ก่อนเกมเท่านั้นครับเกมคู่นี้จริงค่ำคืนของวันเสาร์ที่หนึ่งครับตีสามไปติดตามการถ่ายทอดสดทางโมโนแม็กแล้วก็ เอ เอส พี ครับต้องลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ